พี่น้องจ้ะ กะ ตีปั่นจักรยานลงมานะคะเดี๋ยวจะไปเก็บเบิ่งสิไปหาหอยเนาะ ไปดูกันค่ะ เห็นน้ำเพิ่นลงค่ะ แต่เพิ่นจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะ สิเฮ็ดข้าวให้ลูกอยู่เนาะ แต่ไปเบิ่ง เนี่ย ตรงนี้ล่ะจ้ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สิมีหอยหยังให้เราได้เก็บหอยแครงหอยคางหอยแครงบ่มีหรอกจ้ะแต่ว่าสิเป็นหอยอั่น หอยจูบบ่น้ำกำลังสิขึ้นค่ะไปเพื่อได้จักหน่อยจ้ะสรุปแล้วเอาหอยจูบนี่แหละค่ะ แกงเนาะ กำลังขึ้นค่ะหอยจูบ เนี่ยจับตัวหมดแต่แม่ ตัวใหญ่ดีค่ะ เนื้อหวานเด้อจ้ะหอยจูบทะเลนี่ แต่เพิ่นบ่ค่อยมีลูกนำจ้ะ วันนี้พามาเก็บหอยจูบเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นพามาเก็บหอยแมลงภู่จ้ะ เก็บไปสองอย่างกินบ่ทัน <laughs> คือมันสิหลายใจแหมจ้ะ เบิ่งดู ตัวใหญ่ๆ บ้านตีก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยทะเลบ้านตีพี่น้องหลายคนก็ถามมันเนาะ อยู่ไสอยู่โซนใดนี่ค่ะนี่ล่ะหมู่บ้านตี ปั่นจักรยานลงมา เหยาะเหยาะลงมาก็ได้กินละหอย นี่ตัวใหญ่ๆนะคะ หอยจูบทะเล อืม อ๋อ มีตัวตายคือกันตัวนี้จ้ะ พี่ตรงไหน หอยจูบบางทีมันก็ตัวน้อยเด้อจ้ะ ตัวนี้โซนนี่อยากใหญ่แน่อยู่ เนี่ยเห็นบ่ มันถึงได้น้ำได้เนื้อดีค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปแกงอ่อมแกงคือฟันสิงโตนะไอ้แกงใส่ฟันสิงโตแกงคือ ผักผักขี้เหล็กไหมจ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเก็บฟันสิงโตนำ เก็บเอาหอยก่อน นี่ ผูกขบๆลงตัวใหญ่ๆมึงดู นี่จ้ะ ป่ะ คิดว่ามันดูดเด้เห็นปลาตัวนี้ มันดูดมักจับปลาค่ะ จับปลาจับปูเพิ่นมัก ถ้ามากินได้บ่กินได้ค่ะนี่เต็มเลยนี่ ปลากินได้จ้ะ นี่ขายปลารสบ้านเฮาไหมจ้ะนี่ รสชาติคล้ายกันแหละ ปลาที่พี่พี่ จับเต็มเลยพี่น้อง นี่ เปียเป็นก้อนเลยค่ะ นกปากแดง มันมาเสียวแสดงว่ามันมีลูกอยู่นี่นี่ นะ นะมันสิมาเสียวตีเนี่ย มันคือเก่งแท้เนาะ หอยแมงภู่ ว่าสิบ่เอาพี่น้อง แต่มันตัวใหญ่เนาะ แมงภู่ตัวใหญ่ค่ะนี่ นี่ก็ไปจักหน่อยเอาไปย่ำ ไปแกะเอาไปใส่ย่ำจ้ะ แกะเอาเนื้อไว้ใส่ ยำเบิ่งแน่ บ่ให้ตีอยากเก็บปานใดเนาะ มันตัวใหญ่พี่น้องหอยจูบ ตัวมันใหญ่เด้นี่ อ้วนคักมึงเนาะ โอ้นี่ระวังเลยค่ะ เปลือกหอย หอยแมงภู่สีฟ้าเนื้อมันจะเนื้อมันจะใหญ่กว่าหอยแมงภู่บ้านคือจั่งหอยแมงภู่บ้านเฮานะคะมันจะ ตัวน้อยเนาะ มึงเด้อจิให้เบิ่งตัวนี้ ชุบโอ้ยนี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก ขาวจั๊วะเลย อยู่นี่เพิ่นเอิ้นว่าโบรเชนค่ะ หอยแมงภู่สีฟ้า เออชุบ อัน อยู่ห้างก็มีเด้อค่ะเพิ่นเพิ่นนำเข้าเนาะ อยู่ในห้างที่ว่าเพิ่นแช่แข็งไปนะจ๊ะ เพิ่นนำเข้า จากต่างประเทศ แต่ราคาก็จะสูงแหน่ตัวก็จะใหญ่แหน่ เพิ่นก็จะคัดไซส์ไปแล้วจ้ะ น้ำขึ้น โอ้ สรุปได้ไปสองอย่างเลยจ้ะ โอ้ย ก่อนอยู่ ช่วงนี้ผักก็เริ่ม จะบ่ค่อยอยากมีให้เก็บแล้ว มันเริ่มเฒ่าแล้ว ก็สิพาพี่น้องลงทะเล หาเก็บหอย เก็บหอยเก็บ อันนี้กันค่ะเห็ดก็หมดแล้วมั้งติว่า เพราะว่าเห็ดกะเพิ่นเริ่มจะ อากาศเริ่มแห้งแล้วเห็ดเพิ่นก็ไปแล้วจ้ะ อืมนี่ นี่นี่นี่พี่น้องมึงเด้อตัวใหญ่แท้ พี่น้องเห็นพี่น้องสิคันแขวนำตีเลยเนาะ บ่เก็บเอาไปหลายๆติ หน้าหน้ารถเอาไปได้น้อยๆจ้ะ ปั่นจักรยานลงมาเก็บเอา เอ้ย อีกอย่างหนึ่งก็ พี่น้องก็ถามมาว่าฝรั่งเขาเจ้าบ่กินบ่ เจ้าบ่กินค่ะ ของที่เป็นทะเลจั่งซี้ กินแต่ปลาแหละเขาเจ้านะเขาเจ้าบ่กินหอย มันถึงหลายเด้อค่ะ เพราะว่ามันจะมีมุกหอยซุมนี้มันมีมุกแล้วก็ เป็นหอยที่แบบว่า เอ่อ เราต้องตรวจตรวจ เช็กเองอะนะคะ เจ้าฝรั่งเขาเจ้ามัก แบบว่าบ่ต้องอันนี้คือแบบกินปลอดภัยเลยจั่งซี้นะ อันนี้เราต้อง เช็กเองมึงนะตัวนี้ว่าพี่น้องเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะนะ มันสิพาเบิ่งตัวนี้ เออเอ้ย ตัวเป้งๆเลยจ้ะ เราต้องตรวจ ว่ามันอุ้ย ว่ามันกินได้บ่ได้เองนะจ๊ะ อยู่นี่เพิ่นมีแอปเด้อค่ะเพิ่นบ่ให้กินสุ่มสี่สุ่มห้าเดะ เขาจะมีแอปให้เราเข้าไปเช็คอยู่ บ่พี่นะ ว่าช่องไหนหอยกินได้บ่ได้ ว่าเนาะ บางเทื่อก็ออก ออกข่าวอยู่เดะจ้ะ ว่าคนเก็บไปกินแล้วบ่ได้ตรวจบ่ได้เช็กนะคะท้องเสีย อืม ที่แรกสิมาเอาอย่างเดียวสรุปแล้วได้สองอย่างเด้อบัด ไปเอาไปแช่ ต้มแกะเอาเนื้อมันแช่ตู้ไว้ ไว้ถ้าเฮ็ดยำ ไปซื้อเขามื้อนั้นมันสิเป็นแบบว่าผสมมาเนาะ ทั้งแบบหอยลายหอยอันนี้นะ น้อยๆหนึ่งค่ะเก้า ห้าสิบเก้าโครนบ่ที่ซื้อ แบบที่หอยผสมมาแล้วจั่งซี้นะจ๊ะ แพงเติบอยู่เดะ พูดถึงว่า จุ๊บ ชุบ อันนี้ตายบ่ เออแล้วการโซน อ่าโซนมาติมันจะมีหอยแบบ หอยจูบแบบจั่งซี้เนาะ อีกโซนหนึ่งเนาะที่ตีเคยไปไปแคมปิ้งนะคะ หอยจูบแบบนี้ บ่มีได้บัดสิมี หอยแมลงภู่ก็บ่มีเนาะมันสิมีหอยหมอกเจ๊ก หอยหมอกเจ๊กจะหลายเนาะแล้วก็หอย หอยหวานจั่งซี้นะจ๊ะ แต่ทางบ้านตีจะมีหอยแมลงภู่หลายเนาะ ถ้าเป็นเมืองที่บ่ได้ไกลกันบ่ได้ไกลกันแรงเดะค่ะ แต่ก็ บ่มี นะ โอ้นี่ตัวใหญ่ค่ะ ตีถึงแล้วอ้อ ตีก็ เข้าใจว่าเอ้า มันทะเลมันก็อยู่ใกล้ใกล้กันมันน่าสิมีไปหมดจั่งซี้เนาะ บ่มีจ้ะ บางหม้องก็สีสวยสวยเดะหอยแมงหอยจูบนี่ ลายสวยพร้อมค่ะ ตัวใหญ่สีสวย เป็น แต่ละทะเลบ่คือกันเนาะ น้ำแต่ละหม้องนะจ๊ะ ลึกเพิ่นอาจทะเลเพิ่นหอย ตัวใหญ่ตัวสวย แต่ทางบ้านตีปลาเสียหลาย เนี่ยอุ้ยนี่ ตัวใหญ่ ตีไปเดนมาร์กอุ้ยนี่พี่น้องเนี่ย ตีไปเดนมาร์กเดือนหน้าตีสิไปสอนกุ้ง ตีไปสอนกุ้งจ้ะ ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง อยากไปสอนกุ้งอยากไป เก็บหอย หอยอันนั้นนะนางรมแหมจ้ะ แต่บ่รู้ดอกค่ะมันอยู่จั่งใดเนาะเราบ่เคยเราบ่เคยเก็บเนาะ เราบ่รู้ว่ามันอยู่แบบสภาพ ภูมิประภูมิประเทศเอ้ยสภาพอัน แต่ละประเทศบ่คือกันเนาะ พื้นที่อะนะคะ เราไม่รู้ว่ามันอยู่จั่งใดเด้อบัดนี้ ก็สิโทรถามผู้ที่เพิ่นอยู่นั่นแหล้วค่ะ เพิ่นเก็บเพิ่น สอนกันตรงใดเนาะ ตีก็ไปเที่ยวล่ะจ้ะบ่ได้ไปหยังเนาะ ไปเที่ยว แต่ว่าก็จะพากันไปทำกิจกรรม อย่างอื่นนำจ้ะ ว่าสิมี holiday พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เลากลับมาจากหม้องเฮ็ดงาน แล้วก็ไปพักผ่อนกันกับครอบครัวกับหมู่นำจ้ะ เด็กน้อยก็ happy สิได้ไปเที่ยว โอ้ย ตัวใหญ่แท้ แต่บ่รู้ว่าสิทันเก็บหอยไอ้อันนี้บ่ ไอ้อิหยังเกาะ เฮ้อ ชื่อว่าหยังฮึ คะน้าทะเลนะจ๊ะ เพราะตอนนั้นที่ไป ก็ไปก็เก็บบ่ทันเนาะ มันอันนี้กันค่ะ มันออกดอกมันแก่ก่อน แต่มันเริ่มออกดอกแล้วแต่ว่ามันเป็นขมขมแหมคะน้าทะเล จากที่ตีกินมาดอกว่า ขมนิดนิดแต่บ่ได้ขมแรง กระป๋องก็น้อยน้อย นี่ จูบทะเลก็มี ไปแช่ไว้ก่อน แล้วมื้ออื่นไปเก็บฟันสิงโต เอามาแกงใส่ค่ะ คือสิขมอำลำแซ่บเนาะ โอ้ย พี่พี่น้องตัวใหญ่ๆข้างในมึงดู นั่นน่ะหอยจูบ ในน้ำมันตัวใหญ่คักค่ะ แหล่งทำมาหากินของตี อ้วนอยู่ค่ะ ตัวอ้วนดีอยู่ ยิ่งหน้าร้อนเนาะ หน้าร้อนมันสิขึ้นแบบว่า ขึ้นแบบ ขึ้นมาจับสาหร่ายเนี่ยค่ะ หลายหลายเดะ นี่ โอ้ย ขอโทษขออภัย กินข้าวมาอิ่มๆ มากลมเงยกลมเงยซั่นแหละ ก้มเงยก้มเงย เนี่ยตัวนี้มันตัวใหญ่เนาะ เนี่ย อุ้ย โซนนี้ตัวใหญ่ค่ะ โซนนี้ตัวใหญ่ดี หอยจูบนี่ค่ะ กินได้ตลอดเวลาเด้ บ่คือหอยแมลงภู่ค่ะ เนี่ย ตัวใหญ่ๆค่ะ หอยแมลงภู่กินได้เป็นช่วง แต่หอยจูบกินได้ตลอด เพราะเป็นหอยที่บ่มี บ่มี พิษมีภัยอิหยังค่ะ หวานจ๊วยๆพู้นแหล้ว แกะออกเนี่ยค่ะ โอเค พอแล้วจ้ะ น่าจะได้หลายแล้วล่ะ กินคนเดียว กินคนเดียว เราก็เอาไปแค่พอกินค่ะ พี่เด้ ตูดตุมูจิมีดอยู่ อืม นี่ พอบานตีมัน อยากยามใดก็ลงมาเก็บได้ตลอดจั่งซี้นะ มันก็เลย ต้องเอาไปเยอะ ทางนี้คือตัวใหญ่พี่น้อง เห็นมันก็ ตัวใหญ่ก็เก็บไปหน้าเด้อบัดนี้ อย่า นี่ค่ะ แซ่กับแซ่คือกันเด้อค่ะกับหอย หอยอันนั้นไหมหอยแครง แช่น้ำเกลือคือกันค่ะ ตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะคายออกหมด เอาไปล้างล้างน้ำเปล่าก่อนอุ้ยเนี่ย ตรงนี้ตรงเนี้ยตัวอ้วน ล้างน้ำเปล่าก่อนค่ะล้างออกจากสองรอบ สามรอบ ทีนี้ก็เอามาแช่เลยบัดนี้ เอาน้ำเกลือมาบัดนี้เอามาละลาย เออเอาเกลือมาละลายน้ำว่าซั่น เอาผิด เกลือมาละลายน้ำบัดทีนี้ก็ แช่ไว้บัดทีนี้ มื้อหนึ่งสองมื้อก็ เอามาต้ม ขาวจั๊วะ กินแซ่บบัดทีนี้อู้ย หวานจั๊วะๆกินแซ่บกว่าหอยบ้านเราอีก แต่ว่ามันต่อยตูดบ่ได้คือหอยบ้านเราค่ะมันหนา เปลือกมันหนา เปลือกมันหนาเปลือกมันไม่บางเหมือนหอยบ้านเราเดะ หอยทะเลเนาะมันอยู่กับทะเลค่ะ อยู่เมืองหนาวเนาะ มันต้อง เหมือนกับว่าเอาตัวรอดช่วงหน้าหนาวสินะ ไป จบ นี่จ้ะได้มา เกือบเต็มถัง แต่มาเอาคนเก็บ ว้ายพี่น้องพี่เข้าไป เฮ็ดเอาคนเก็บ เจ็บหลังเลยล่ะค่ะ พี่ตัวใหญ่ไม่อยู่พี่ ดูจ้ะพี่น้องโอ้ หลายแฮงตรงนี้ตัวใหญ่พร้อมจ้ะ เก็บสิคะรออะไร อืมเนี่ย ว่าจะพอแล้ว เราจะได้เต็มถังไม่ต้อยเหมือนเดิมจ้ะ ปุ่นนะท่านมันขึ้นหลายตัวนี่ค่ะปุ่นนะ ขาวจนพูนจินพีนอยู่พี่น้อง หอยหอยหอย หอยหอยร่วงหอยหอยร่วง เฮ้ย ร่วงจนได้ เก็บมาก็เจ็บหลังพอแล้ว จะมาห่วงให้เก็บอีกหลายรอบเถอะเนาะ ดูแต่พี่น้องเอ้ย เต็มกระถังเต็มกระถังอีหลีค่ะรอบนี้ จุดหมดจิตมีดเว้ย หากินง่ายครับ ชอบ หากินง่ายกันมั่งนอกเดี๋ยวละจ้า เอ้ย ไปพี่น้อง กลับดีกว่าค่ะพอแล้ว ได้เต็มถังจริงๆแล้ว นี่ มันสีได้ไหม มาบางเทือพอๆเด้ มันสีเขาค่อยว่ามาเก็บหอยเนาะ โอเคค่ะ โอเคจ้าพี่น้อง ไปค่ะได้มา เต็มกระถางหน่อย ว้ายเมื่อย เก็บหอยซ้ำนี่ก็เมื่อยแล้วจ้ะ โอเคค่ะพอคลิปหน้าเด้อจ้ะเดี๋ยวตีก็สิทำการเอาไปแช่น้ำก่อน ก่อน จะพาพี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวเนาะ แล้วบังเอิญพาไปเก็บ ต้นฟันสิงโตค่ะเอาดอกมันนำเอาไปแกง ใส่หอยเห่าจ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย